ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับในวันนี้ วันนี้ครับผมจะมาสอนวิธีการเก็บ rune และ key ครับ จากอีเวนต์อย่าง Halloween Spotlight ภายในเกมของรางตายนะครับ หรือ Dead Rails นะ ซึ่งใครยังไม่ดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ไปย้อนดูคลิปนี้ก่อนได้นะ เพื่อจะเข้าใจนะว่าอีเวนต์นี้ทำยังไงแลกของฟรียังไงนะครับผม ซึ่งวิธีการทำใน map นี้ครับ ให้กดที่ด้านซ้ายมือครับ Halloween นะครับ จะมี quest ให้ดูนะครับของ rune และ key นะ ของ rune คือคุณครับ ต้องเก็บหัว Jack O'Lantern นะครับสองชิ้นครับ พูดง่ายๆว่าคือฟักทองนั่นแหละนะ ในโหมด normal นะครับ ส่วน quest สองคือผ่านด่าน limited time นะครับ Halloween Mode ซึ่งผมแนะนำนะว่าให้ทำ quest ที่ หนึ่ง ก่อนนะครับ โดย quest ที่ หนึ่ง ครับ ตัวของหัว Jack O'Lantern มันจะเกิดสุ่มนะ ตามบ้านนะครับต่างๆนะ อันนี้หาไม่ยากมากนะครับ เป็น ไอ จี Base ก็ใครโชคดีก็เจอก่อนนะครับ อันนี้ถือว่าไม่ได้ยากเกินไปนะครับ ส่วน quest ที่ สอง ครับ วิธีการทำก็คือให้คุณครับมาเลือกด่านนะครับ ด่านนี้จะมีชื่อว่า Edison Revenge นะครับ ให้คุณทำการสร้างห้องนี้นะครับ แล้วก็เล่นด่านนี้นะ ซึ่งผมไม่ขอ spoil อะไรเยอะแยะนะครับกับในด่านนี้ เพราะว่าด่านนี้เนี่ยคือมีจุดไฮไลท์นะครับมากมายครับ โดยด่านนี้ครับคุณต้องขับรถไฟนะ ไปให้ไกลสุดนะครับอยู่ที่ สี่หมื่น เมตรนะครับ หรือว่า สี่สิบ กิโล ซึ่งไม่ได้ไกลมากนะครับกับด่านนี้นะ โดยเมื่อคุณครับถึงที่ สี่หมื่น เมตรแล้วนะครับ คุณจะเจอกับบอสนะครับที่ต้องสู้นะ ซึ่งบอสตัวนี้ครับก็อาจจะสู้ยากนิดนึงนะ แต่ว่าคุณมีตัวช่วยนะครับที่มาช่วยคุณสู้ด้วยนะในฉากนี้นะครับ ก็แนะนำนะว่าให้หาเพื่อนครับมาช่วยเล่นกันนะ แล้วก็พยายามตุนกระสุนปืนไว้นะครับ ก่อนถึง สี่หมื่น เมตรนะ เพราะว่าด่านนี้ครับมันจะจบไวนะครับกว่าด่านทั่วไปนะสำหรับคลิปนี้ครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ครับมีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม